เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ของฝากของที่ระลึกนะคะ รวมไปถึงอาหาร เช่นไส้อั่วแคบหมูและก็น้ำพริกหนุ่มนะคะ ก็ถือว่าเป็นของฝากยอดฮิตค่ะ เพื่อที่จะนำไปฝากมิตรสหายในช่วงกลับจากการท่องเที่ยวในเทศกาลปีใหม่ วันสุดท้ายของเทศกาลปีใหม่เมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นวันที่นักท่องเที่ยวเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งก็ไม่ลืมที่จะซื้อของฝากไปให้กับญาติมิตรสำหรับที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นแหล่งซื้อของฝากใหญ่ๆ เป็นที่นิยมได้แก่ตลาดวโรรส ร้านวนัสนันในตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสินค้าของฝากประจำถิ่น เช่นไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม ซึ่งก็ยังคงเป็นตัวเลือกแรกที่นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อ รวมไปถึงของดองนะคะ ท้อดอง กระเทียมดอง ลำไยอบแห้ง และขนมทางภาคเหนือ เช่นข้าวซอยตัด ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอย่างมาก โดยบอกว่าสาเหตุที่เลือกซื้อ เพราะว่าเมื่อถึงเชียงใหม่ ก็ต้องเลือกซื้อของฝากจากเชียงใหม่ และเชื่อมั่นในความสดสะอาดและความอร่อย รวมไปถึงผู้ได้รับของฝากก็จะมีความพอใจด้วย อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการหลายแห่งบอกว่ายอดขายของฝากเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วลดลงไปพอสมควร โดยลูกค้าส่วนใหญ่เปลี่ยนจากกลุ่มลูกค้าทัวร์มาเป็นลูกค้าที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเดินทางมากขึ้น ซึ่งเมื่อเวลาเดินเลือกซื้อสินค้าได้นานกว่ากลุ่มทัวร์และมีการจับจ่ายสินค้าต่อคนนั้นมากกว่า ขณะที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากได้ใช้วันหยุดวันสุดท้ายไปสักการะสถานที่สำคัญทางศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เช่นอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย นักท่องเที่ยวได้สักการะนักบุญแห่งล้านนาไทย ด้วยดอกไม้ธูปเทียนและของเส้นไหว้ตามศรัทธา และต่างขอพรให้ตลอดปีใหม่นี้ประสบความสำเร็จและชีวิตเจริญรุ่งเรือง